ดีแท็ก
สบายดีครับ
อย่าไปซ้ำกัน
มื้อนี้ก็ เกิดศึกหนักแล้วครับ
พูดนะมันซื้อดอกเก้าสองแสนเก้า
สัปเหร่อบ่ทันได้จอง อืม
ทางมันกันบ้าซื้อแพงเลยเราเท่าไหร่จะขาย ให้ทำไมเฮ้ย
โอ้ย รำคาญดีว่ะ เวลาบอกให้คุยเองคือบ่คุยสัตว์
บอกกูว่าจะบอกคือว่าอย่าเต็มเงินให้
สัปเหร่อประสาทสิแดกครับ ตอนนี้เทิงยายเทิงแม่
ซื้อแพงรถเท่านั้นดีกว่าเจ็ดปีนึงอันนี้ตั้งยี่ห้าปี
แปด
<chuckles>
ห้าสอง
ขายดีจากสามแสนเออ
ว่ารถเก๋ง
สอง
ดีกว่าตั้งร้อยเท่า
ว่ารถเก๋งล่ะ ฮะ
รถเก๋งจะขอขายได้แสนกว่าบาท
ซื้อมาเท่าใด
อืมเพิ่นว่ารถใช้งานเนาะ
อือ
บัตรชีวา
<chuckles>
อ้าวอันนั้นก็เงินเขาซื้อได้ล่ะมาสร้างเขาว่ะ
บัตรชีวารถใช้งานเนาะ
รถเก๋งแม่เอามาจักปี
เอามาหกปีนึง
หกปีรถป้ายแดง
อืม
รถป้ายแดงขายได้แสนกว่า
เอามาหกปีห้าปีหรือหกปี
อือ ว่ารถไถล่ะ
นะ
รถไถยันม่าเด้เอามาจักปี แปดปีเจ็ดปี
เจ็ดปี ขายขายได้สองแสนกว่า
ถูก <chuckles>
โอ้คือ ถึงให้ไทย สองแสนหกยังพันมีคนมาซื้ออยู่เพิ่นว่ายังว่าถือ
โทรกลับไปหยังหมด ก็เติมเงินให้เพิ่นแล้วก็แล้ว เพิ่นสิได้โทรไปสอลูกสาวเพิ่น บักเก้อก็สิ
เขาบ่แม่
เก้อ
เขาบ่
เพิ่นสิฮู้ติ
อืม
เพิ่นก็อาศัยโทรออกเบิ่งตัวมันจังสิฮู้ว่ามีเงิน ไปถามเพิ่นว่าเขาบอกเพิ่นสิฮู้
<chuckles> แม่ใหญ่มึงมื้อหนึ่งโทรไปไสดอก
จ้าจ้าจ้า
โทรไปหาแต่ลูกสาวกับโทรหาหลานส่ำนั้นล่ะ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง
จ้า จ้า
ดีแท็กนั่นเสียงเป็นตะนาย
ดีแทคน่ะ
โอ้ยมันก็ออกปวดเปลี่ยนที่สังสองแสน เจียวแต่หล่อหลังเขาที่สองแสน
เอาไปว่าสองแสนเนาะ
สองแสน
มันตัว
สองแสนมีอยู่แต่มันเอาไปซ่อมอีกสองแสนเป็นสี่แสน
<chuckles>
อันนี้ซื้อสามแสนแล้วซ่อมสองแสนเป็นห้าแสน
น่าเห็นบ่ ฟังมันเว้าติน่ะ
เออ <chuckles>
โอ
มัน้บอกว่าสองแสนมีอยู่แล้วก็เอาไปซ่อมอีกสองแสนมันว่าเป็น
ย
เออ
สี่แสนพอดีมันว่า
เอาอีหลีแหล้ว เอาอีหลีเอาสองเพลาเนาะ เอาตู้แอร์พร้อม
เอาเงี้ยนเขาไปทางไหนของเขาเนี่ย
ซ่อมคือเก่าล่ะ
มันสิเลี้ยวขวา
ฮะ
มันตรงไปแม่นมันสิเลี้ยวขวาบ่ฮอดสามแยกอะ
อืม
เอาเราเขาพาจะเว้ากันละคือลืมเลย
แม่นบ่
จ้ะ
มันสิมีสามแยก หักศอกรึหยังนี่แหละ
อืม มันมาของหัก
พู้นพู้นพู้นฮอดพู้น เออ มันบ่เอาแม่ร้างก็ดีแล้ว มันเอาผู้สาว ธรรมดามันสิเอาแม่ร้างพู้นเดะ
ไม่ห่างที่รัก อย่าเสียใจไปเลยน้องลา
จ้ะ
ที่ได้มีผัวมา
เอ้า บ่ทันฮอดบ่วะ
จังหวะมันคือไกลๆวะ
คือไกลวะ เลาคือว่าสามโลหนึ่ง
แม่บอกว่า เอ๊ะเฮามาบ่ฮอดหุ่มซำสานี่นะมื้อนั้น
หือ
แม่นบ่ว่าหมด
กาแฟสดฮอดอยู่
ฮอดอยู่บ่เอาเห็น
มันสิมีสามแยกหั้นบ่ แล้วก็เลี้ยวขวาไป
บ่เรือนแกมันอยู่ถนนใหญ่เนี่ยมันก็โค้งไปจั่งซี้นะ
อืม
แล้วก็เห็นเรือนเลยนะ
นั่นเด้ผ่านสามมึงน่ะ พู้นน่ะ ต้องเป็นหลังนั้นแท้แท้ รถสไลด์บ่ทันโทรมาแม่นบ่
ยัง
นี่นี่นี่กูจำได้แล้วนี่เลี้ยวขวานี่
เออนี่ไปก็แม่นเลย
อำเภอสุวรรณคูหา
ยัง
คือสามสิบสอง ตั๋วบ่วะ
ตัวนั้นมันประมาณพุ่นตัวอำเภอหนึ่งเท่านั้น
อืม จากหนองบัวมา
นี่ล่ะ
พู้นพู้นพู้น พู้น หลังใหญ่ใหญ่พู้น
นี่
เข้าไปเลย
เอาระดับใดแล้ว
บ่แบตบ่แบตเราได้แบตใหม่เว้ยเราได้แบตใหม่เว้ย หั้นแบตใหม่
แล้วพี่ใส่ไว้ซื่อๆยับขึ้นรถแล้วพอสิถอดลงสิว่าได้ผ่านหนาอยู่หั่นตัวนั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้นั่น
ไหน นี่ครับมาลองสตาร์ตอีกแล้ว น้ำมันมีบ่นี่
น้ำก็ยังมีอยู่มันคือบ่แห้งเป็นวะ
หือ
ก็สิบสองให้สิบสองไหมครับมันก็จะเป็นสิบสองเอาไม่บ่อยก็พอต่อเลย
เออ
แต่มาเบิ่งครับ
เพิ่นน่ะ <laughs> มึงน่ะมันเซียนพ่วงรถแล้ว จริงไหมเพิ่น บวกใส่บวกลบใส่ลบนั่นล่ะ
เป็นลบลบเป็นลบลบเนี่ยครับเนี่ยอะไรยังครับ
พ่วงแบบบ่ได้อันนั้นบ่ได้อันนั้นพ่วงต่อต่อหม้อซื่อๆอันนั้นอันนั้นบวก
อีก อีกเส้นคาบใส่กาวก็ได้ครับ
ครับใส่ใส่ก่อน
ใส่กาวก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่เด็กใส่ดีบ่
ครับ ใส่กาวหม้องใดก็ได้
อันนี้เด้
ครับ
ใส่กาวกันบ่
ครับ
มา
ใส่บ่
เอาบ่ข้ามบ่แม่นบ่ข้ามเลย
เอ้า คาบเลยครับ บ่พ่อคาบใส่หม้อแบต ใส่หม้อแบตครับ
ใส่แบบนี้บ่
ขั้วลบครับ
เฮ้ยน้องไปข้าม
ป๊าด รถสิบกว่าคันแล้วแหม
โอ้ย
บ่เคยพ่วงอดีตจักเที่ยเด้
เถ้าแก่แหม ป๊าด สิบล้อหยังก็สิบ่เคยแบตเบิดแหน่บ่
เบิดเพิ่นก็ชาร์จตัว
เบิดอยู่
อืม
แต่เพิ่นใช้แต่รถป้ายแดงนะจั่งซี้แหละ
อันนี้ตู้ชาร์จเพิ่นมีมันจืดขึ้นหนึ่งมันหยุดบ่
เอาไหม
ได้บ่ดีวะ
ได้บ่ติด เอาไหมครับ ขอน้ำป๊อกมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอดูพอดูเอาตัวเอาตัว
เอ้า ฮ้วย
เอา
หมุนพัดลมนะเพียงมันเลยหมุนพัดลม
โอ๊ย หนู
โอ้
โอ้ ซื้อนาฬิการ้านไหนวะมาเลยเป๊ะเลย ติดนะครับ
อ่าดูก็ติดแค่ที่ไง
บ้าเชียงมันนิ่มกิ๊บเลยวะ แอม หนูมันไปเห็นห้างอยู่เนี่ยในถอยเสีย
นกนกหรือหนูเข้าไปทำรัง
เครื่องนิ่มแม่งครับ
แต่แม่แม่แล้วหมูเลย
เครื่อง เอียงเลยเนี่ย เอา ลูกแหวนลูกสูบติดว่ะ เอฟซีบอกว่ามันบ่ผ่านอย่าเอา ยังเดียมใดนี่เดี๋ยวเอาไปล้าง
แล้วมันก็ตามมันมายางรถรออยู่
แม่นบ่ รอดเด้
รอ
โอ้ยเฮ้ย
โอ้ไอไอของแห้งเลยมึง แม่มึง
มันเครื่องบ่หมอบอ่ะ
โอ้ไอบ่ได้ ยาวยาวบ่ได้ บ่ผ่านเด้อ เจ้าคิดเบิ่งอันด้ามมีดนะครับด้ามไม้ด้ามด้าม
เครื่องเครื่องจับ
โอ้ สุดยอดเลยพ่อ
เครื่องจับเครื่องจับ
เดี๋ยวเบิ่ง control ไม่มี เอ้า ไม่มีหนาขึ้นอยู่
ไปหลัง
ขึ้นอยู่ได้เหรอครับนั่นขึ้นอยู่ได้เหรอ เหยียบเหยียบมันก็ เหยียบ เหยียบสองหางเลย เอาขันซับเปลือขึ้นก็คือขึ้นครับ
ขึ้นไปหนู
เอาไม่ก็ขึ้นอยู่ได้เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาให้มันมาให้คักขังนะครับเด้อเบิ่งสภาพซอยกันครับ ผมว่าตูดใหญ่มันได้ครับ เอฟ ซี เพิ่นว่า ยังยังแป๊บแป๊บน้ำมันแป๊บใหญ่บ่ แป๊บกับประมาณจัก สี่หุ่นนี่แหละครับแป๊บน้ำมัน สตาร์ทง่ายแห้งครับ ขนาดบ่ได้สตาร์ทมาเป็นสิบปีแล้วเพิ่นว่าจักแม่นบ่แม่นนะครับ เร่งมั้ย
นี่นะโปรโมทน้ำมาเติมนะ
น้ำแห้งวะ มีน้ำอยู่น้ำยังเขียวอยู่เลย
เอามาเติมอีกนะ
น้ำเขียวยงยงอยู่ เดี๋ยวเขากินได้หนามันสองโมง
เออเอามันเป็นทางเลย
กินน้ำกันเท่า
ไอ้ก็หน่อยตัวนึง
เอาหักแตกเนาะ แน่หนาเขาแดก ครับมันขึ้นอยู่ได้พอแต่บูว่ามันหนักไอ้บอกว่ามันยืนเหยียบมันก็ขึ้นอยู่ไหม
ไม่เยอะ
บอกก้าวเพิ่นดีๆวะมันก็ขึ้นอยู่เนาะว่าไปหยัง ดูสลักยังไม่สึกเลย ดูไอ้รอยหูลากนะครับนี่ แต่เบิ่งแขนลากครับ เบิ่ง โอ้ย เสียดายตัวนี้ครับมันต้องเป็นแบบตัวหมุนเทิงครับมันจะง่ายครับ เอา ยางหนาหัวครับ อ่ะเดี๋ยวรอไปใส่ผานครับพอกันครับ